สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องปัญหา ชายแดนที่ ไทยกำลังรบกับเขมรอยู่ในขณะนี้นะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงไป ครั้งหนึ่งแล้วแต่ยังสงครามยังไม่เริ่มก็เลย มาแก้ตัวใหม่เพราะว่าข่าว เมื่อวานนี้ลงตอนเช้าแต่เขารบกันตอนบ่ายนะตอนใกล้เที่ยงนะครับ ก็เลย ช้าไปหน่อยนะครับก็ วันนี้ก็มีคอมเมนต์ของคุณ เอกพรดีศิริวิทย์นะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าเขมรมัน เหลี่ยมจัดโจมตีชุมชนพลเรือน ก่อนส่วนไทยโจมตีเฉพาะฐานทหารกัมพูชาเท่านั้น เขมรเลย ใช้ชุมชนหมู่บ้านพลเรือนเป็นฐานยิงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ไปตั้งฐานทัพ ใน กลางถนนเลยนะครับเพื่อที่จะยิงประเทศไทย นี่คือสถานการณ์ปัจจุบัน ที่เขายิงพลเรือนก็เพราะว่าอาวุธมันล้าสมัยนะครับอาวุธ BM 21ที่ของเขายิงนะครับ จรวดนะครับจรวดนี้หลายลำกล้อง เขาใช้ตั้งแต่สมัยสงครามเย็นนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายประเทศใช้อยู่นะครับเพราะว่า มันก็ใช้ได้ผลเหมือนกันเพราะว่ามันยิงได้ประมาณ20 กิโลนะครับ ประมาณ20 กิโลแล้วก็ยิงแบบไม่ต้องหวังผลว่าจะถูกเป้าไหนนะครับยิงแบบสเปะสปะยิงมั่วมา ถ้าจะยิงแบบ ไม่เลือกเป้า ก็เหมาะนะครับอาวุธชนิดนี้นะครับแต่ ไทยเลิกใช้ไปแล้วนะครับเพราะว่าไทยก็ใช้ซีซ่าแทนนะครับก็สามารถเลือกเป้าได้ว่าจะเอาตรงจุดไหนนะครับ มันทันสมัยแล้วนะครับที่ไทยใช้อยู่แต่ของ เขมรยังใช้ จรวดหลายลำกล้องแบบโบราณอยู่นะครับ ก็สถานการณ์ก็ตึงเครียดมากนะครับก็อยากจะให้ดูข่าวนะครับว่า เขารบ กันถึงไหนแล้วนะครับ ขออนุญาตข่าวช่อง 8 นะครับ
ก็คือมี 6 จุดปะทะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยขยายเพิ่มเติมแล้วนะครับ 6 จุดปะทะ นี่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะ ประกอบไปด้วยพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องจอม เขาพระวิหาร ห้วยตามาเรียภูมะเขือนะคะ ช่องอานม้าและช่องบก
ครับ
นั่นก็คือชายแดนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลค่ะ
แล้วก็ผลกระทบก็ไม่ใช่เฉพาะอำเภอที่ติดชายแดนเท่านั้น
ค่ะ
นะแต่ว่าอัปเดตเพิ่มเติมล่าสุดครับ ทางกองทัพภาคที่2ได้สรุปภาพรวมสถานการณ์นะครับ นะ ว่าตอนนี้แต่ละจุดเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะเริ่มกันที่ช่องบกในพื้นที่อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีนะคะเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังช่องอานม้าน้ำยืนอุบลค่ะ F16 ทิ้งไข่ในที่ตั้งกำลังกัมพูชาค่ะ
อันนั้นคือรอบเช้า
รอบเช้าพื้นที่ซำแต่กันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีการใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่ถัดมาจุดตรวจการภูผีอยู่ตรงข้ามปราสาทโดนตวนใช้ F16 ช่องตาเท่า ถัดมาจุดตรวจการเขาสัตตาสมมีการทำลายรถถังกัมพูชาได้จำนวน2คันด้วยกันค่ะ อีกจุดหนึ่งเขาพระวิหารวัดแก้วใช้รถถังระดมยิงส่งทหารราบเข้าไปยึดพื้นที่ อีกจุดหนึ่งล่อแหลมเหมือนกันภูมะเขือนะคะปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังบางส่วนของกัมพูชาได้ถัดมาคือช่องจอมค่ะมีการโจมตีกันไปมานะคะอีกจุดหนึ่งคือพื้นที่ปราสาทตาควายกัมพูชาวางกำลังและไทยได้เข้าตีเป็นระลอกที่2และอีกหนึ่งจุดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมไทยวางกำลังกัมพูชาพยายามจะเข้าตีมาค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากกองทัพบกทันกระแสนะครับ แล้วปฏิบัติการภาพรวมที่ผ่านมาโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารียืนยันว่าปฏิบัติการครั้งนี้ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่2และกำลังสนับสนุนจากกองทัพอากาศ ยังคงยึดหลักการตอบโต้ในลักษณะจำกัดวง ปฏิบัติต่อเป้าหมายทางการทหารเป็นหลักเคร่งครัดในกฎกติกาตามหลักสากลเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ แต่กัมพูชากลับเลือกเดินในทางตรงกันข้าม ใช้อาวุธโจมตีต่อเป้าหมายพลเรือนไทยอย่างไร้ความปราณี
นี่แหละครับคือข่าวสถานการณ์ปัจจุบัน สงครามเกิดแล้วนะครับก็รบกัน ยึด หลายที่ต่างๆที่จริงแล้วที่ไทยไปยึดเนี่ยไม่ได้ยึดว่า เอาเป็นแผ่นดินไทยนะครับอย่างเช่นยึด เขาพระวิหารยึดภูมะเขือเนี่ยนะครับ ภูมะเขือนี่ยังไม่ เป็นที่แน่นอนว่าเป็นของใครนะครับมันเป็นอยู่ใกล้เขาพระวิหารนั่นแหละครับ แต่ที่ไปยึดเขาพระวิหารก็เพราะว่ามันเป็นที่สูงข่มนะครับมันเป็นหน้าผาเป็นที่สูงถ้าสมมุติว่า ให้ทหารเขมรมาตั้งปืนใหญ่ตรงจุดนั้น ไทยแย่แน่นะครับเพราะว่ามันจะสามารถยิงเข้าไทยได้ถนัด ก็เลยไปยึดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขมรเนี่ยสามารถเอาไปตั้งฐานปืนใหญ่ได้นะครับเขาพระวิหารนะครับเพราะว่า สมัยก่อนนะเขมรแดงเคยอยู่นะครับ เขมรแดงเคยอยู่ตรงเขาพระวิหารนั้นเพราะว่าแอดมินเขาไปดู ในปี 3031 เนี่ยขุดหลุมเพาะเต็มอยู่ในเขาพระวิหารนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ว่า มันเป็นจุดที่สามารถมองเห็นได้ทั่วนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ได้เปรียบในการเชิงกลยุทธ์นะครับไทยก็ต้องยึดเอามานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขมรเอาไปตั้งฐานได้นะครับ ส่วนที่ภูมะเขือก็เขาจะมีกระเช้านะครับ มันไม่มีทางถนนนะครับภูมะเขือมันเป็นหินเป็นหน้าผาเป็น ไม่สามารถสร้างถนนได้เขมรก็เลยแก้ปัญหาโดยการสร้างกระเช้า ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นที่สูงที่เหมาะที่จะ มาตั้งฐานที่นี่นะครับ ไทยก็ ไม่ยอมให้เขาอยู่ตรงนั้นได้อีกต่อไปก็เลยไปทำลายกระเช้านะครับ กระเช้าที่เขาลำเลียง ทหารขึ้นมานี่แหละครับก็ทำลายไปหลายชิ้นหลายอันนะครับกระเช้านะครับ แล้วก็ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาเมืองทมนี้ เราตั้งทหารเอาไว้นะครับ ตั้งทหารเอาไว้เขมรก็พยายามเข้าตีนะครับพยายามในปัจจุบัน เราก็ไม่ยอมเราก็ยึดเอาไว้แล้วก็ ตรึงเอาไว้นะครับอันนี้คือปราสาทตาเมืองทม ส่วนปราสาทตาควายนั้นเขมรยึดไปแล้วนะครับ เขมรยึดไปแล้วเรากำลังตีคืนนะครับ ปราสาทตาควายนะครับ เรากำลังตีคืนก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าไทยนี่ ประสิทธิภาพสูงนะครับในการรบ เราเอาระเบิดไปทิ้ง ใส่ฐานที่ ช่องอานม้าช่อง อื่นๆนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ F16 ซึ่งสมัยก่อนนี่ F16 เขาไม่ให้ใช้นะครับ ปี 54 นี่เขมรบอกว่าห้ามใช้เครื่องบิน สมัยก่อนนะครับเขาบอกว่า มันเอาเปรียบกันเพราะว่าเขาไม่มีนะครับส่วนถ้าให้มี ห้ามใช้เรา ก็เลยไม่ใช้ในปี 54 นะครับแต่ปีนี้ ขณะนี้เวลานี้ เราไม่ได้สนเราจะห้ามไม่ห้ามบอมลูกเดียวนะครับนี่แหละคือ ลักษณะที่ เป็นอยู่นะครับเราก็ได้เปรียบเพราะว่ายึดน่านฟ้าได้นะครับเครื่องบิน เขากะว่าจะสอยเครื่องบินเราเนี่ย เขาก็คิดว่าเราจะใช้ F5 นะครับ F5 นี่มันไม่สามารถบินสูงเท่ากับ F16 นะครับ F5 นี้สอยได้นะครับเพราะว่า อาวุธ ที่ ลาวกับกัมพูชามีสามารถสอย F5 ได้เพราะว่าในสมัยสงครามบ้านร่มเกล้านี่เคยโดนสอยไปหนึ่งลำนะครับ F5 ของไทยเนี่ยโดนลาวสอยไปหนึ่งลำ เพราะฉะนั้นเราก็เข็ดแล้วนะครับเพราะว่า F5 นี่ มันบินไม่ได้สูงเท่า F16 แล้วก็ มันไม่สามารถที่จะ อะไรหลบหลีก ขีปนาวุธได้แต่สมมติว่าแต่ F16 นี้สามารถหลบหลีกได้นะครับเขา มี เทคโนโลยีที่ทันสมัย เขารู้ว่ายิงมายังไงยิงมาแบบไหนหลบแบบไหนนะครับเขาสามารถที่จะ สามารถที่จะตรวจจับได้นะครับวิธีการที่ ใครจะยิงขีปนาวุธขึ้นมาเนี่ยเขาตรวจจับได้นี่คือ F-16 นะครับเพราะฉะนั้นที่เขมรคุยว่า สามารถสอย F-16 ล่วงเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับยังไม่มีข่าวทางไทยว่าโดน F-16 หล่นนะ แต่จริงๆแล้วถ้าหากไทย F-16 หล่นจริงๆเราก็ต้องออกข่าวนั่นแหละครับไม่ได้ปิดบังหรอกครับ ปัจจุบันนี้ไทยเสียชีวิตไปประมาณ11คนพลเรือนนะครับเขาก็ยังไม่ปิดข่าวนะครับ ไม่ปิดข่าวว่าไทยนี่ ไม่เหมือนเขมรเขมรบอกว่าไม่ได้สูญเสียเลยเนี่ยแต่ไทยบอกว่า เสียชีวิตเป็นพลเรือนไป11คนเนี่ย ก็แบบตรงไปตรงมานะครับก็ไม่ได้อายนะครับ ว่าสถานการณ์อย่างนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆเราก็ยอมรับนะครับว่า เราสูญเสียนะครับ แต่ถ้า เขมรนะครับเขาจะปิดบัง เราสูญเสียพลเรือนเราก็บอกตามตรงทหารก็1รายนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้อง สู้อยู่แล้วนะครับแม้แต่ทหารที่โดนระเบิดโดนกับระเบิดมา ที่หูอื้อหรือว่าแน่นหน้าอกนี้ก็หายแล้วก็ขอรับใช้ชาติต่อนะเขาไม่ได้กลัวหรอกครับ เขาไม่ได้กลัวเขาก็ไปช่วยเพื่อนไป รบต่อนะครับ แม้แต่คนที่ขาขาดเหมือนกันโดนกับระเบิดนี้ก็ยัง นั่นนะครับ ก็ยังบอกว่าไม่ขอออกจากราชการขอรับใช้ชาติต่อนะครับทั้งที่ขาก็ เสียไปแล้วนะครับอันนี้คือจิตใจของคนไทยนะครับ จิตใจของไทยนี่กล้าหาญเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ ก็สู้ต่อไปส่วนเขมรนั้นก็ อย่างที่ว่าไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นแหละครับไอ้นาย ฮุน อะไร ฮุน ไอ้ ฮุนซาเรือนนะครับฮุนซาเรือนหลานของฮุนเซนเป็นทูตของกัมพูชา ถูกขับ กลับบ้านเขาก็ ไทยไล่กลับบ้านเขาก็ยังบอกว่า ไทยนี่ เรียกว่า ไม่มีเหตุผลเรียกว่า รู้ว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะครับจะไปได้สักกี่น้ำก็จะเหมือนคงจะเหมือนรัฐบาลชุดนี้แหละครับว่าจะไปได้สักกี่น้ำ เขาก็ยังมาด้อยค่ามาต่อว่าคนไทยอันนี้คือ หลานฮุนเซนนะครับเป็นทูต ประจำประเทศไทยที่ถูกขับไป ฮุนซาเรือนนะครับ ก็อย่างนะก็แบบนี้นะครับก็เชียร์ชาติตัวเองก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นะที่ เป็นอยู่ในขณะนี้ต่างฝ่ายก็ต่างเชียร์ชาติตัวเองนั่นแหละครับแต่เขมรเนี่ย สูญเสียเยอะนะครับเพราะว่าเราใช้ F-16 ไปถล่มฐานทหารนี่แหละครับฐานปืนใหญ่ฐาน ที่ยิงเข้ามาในประเทศไทยแหละอยู่ตรงไหนเราถล่มได้หมดนะครับ รถถังอีก2คันนะครับของ เขมรนะครับ เราก็ทำลายได้นะครับ นี่เลยคือสถานการณ์ปัจจุบันนี้นายฮุนเซนไม่ใช่ฮุนมาเน็ตนะครับก็ ไป กล่าวหาไทยนั่นแหละครับต่อสหประชาชาติว่าไทยรังแก ขอให้มีคนมาไกล่เกลี่ย มายุติสงครามนะครับเอาแล้วนะครับถ้าหากพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า เริ่มจะถอดใจแล้วต้องให้คนมาไกล่เกลี่ยนี่ ไทยก็ไม่สนหรอกครับ หน้าที่เรารบเราก็รบ เราก็รบให้ถึงที่สุดนั่นแหละครับทหารก็มีหน้าที่รบเท่านั้นเรื่องไกล่เกลี่ยนั้นนะ เรื่องหรือว่าเรื่องที่จะมาหยุดอะไรง่ายๆคงไม่ใช่นะครับคงไม่ยอมนี่ คืออยากจะให้เขมรเนี่ย ได้สำนึกว่าการที่มาหาเรื่องไทยแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือ สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับเราก็ รบกันต่อไปสู้กันต่อไปนั่นแหละครับ ถามว่าสงครามมันจะจบตรงไหน จะจบตรงไหนมันก็ช่างแหละแต่ปัจจุบันนี้ เราก็ ไม่ได้สนเราก็เอาให้เต็มที่นั่นแหละ ก็ทำถูกแล้วนะครับในความรู้สึกของแอดมินก็ทำถูกแล้ว ที่เขาขู่ว่าจะยิงถึงกรุงเทพก็ไม่เห็นยิงถึงนะครับ ที่บอกว่า เมื่อถ้าหากไทยปิดด่านเมื่อไหร่นะครับ เขาจะสงครามเกิดทันทีเขาก็พูดตามคำพูดนะครับ นายฮุนเซนพูดนะครับบอกว่าถ้าปิดด่านเมื่อไหร่เนี่ยสงครามเกิดทันทีเขาก็ทำตามไอ้เราก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ ที่เป็นอยู่ อนาคตนี่คิดว่าที่จะสร้างรั้วเนี่ย คนเขมรห้ามไม่ได้แล้วนะครับ ห้ามไม่ได้แล้วยังไงเราไม่กลัวการรบนะครับ ที่นายฮุนเซนบอกว่าถ้าสร้างรั้วเมื่อไหร่นะก็ ต้องรบกันเนี่ย รบก็เป็นรบนะครับเพราะว่า จะมาขู่นะครับ คนไทยนี่คนไทยไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ สร้างรั้วก็คงจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับที่ปราสาทตาเมืองธมที่ นี่แล้วก็800 กิโลเมตร ที่ชายแดนนี่แหละครับ สร้างรั้วให้ ตลอดแนวเลย จะดีมากนะครับมันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ก็เหมือน อเมริกากับเม็กซิโกนั่นแหละครับ ขนาดเขาไม่ได้รบกันเขายังสร้างรั้วนะครับ เพื่อป้องกันที่สร้างรั้วปัญหาที่อเมริกาสร้างรั้วก็เพราะว่าคนเม็กซิโกนี่ลักลอบเข้าไป ทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับ แบบไม่รับอนุญาตเยอะแยะนะครับคนเม็กซิโกมากที่สุดนะครับมันติดกัน เขาก็เลยสร้างรั้วไม่ให้มาแบบผิดกฎหมายนะครับ นี่แหละคือปัญหาที่การสร้างรั้วแต่ไทยต่างกันนะครับไทยเหตุผลในการสร้างรั้วก็คือว่าเขมรก่อกวนนะครับ เขมรก่อกวน แล้วก็ทำ เล็ดลอดเข้ามาแบบ ช่องทางธรรมชาตินี่มากเหลือเกินนะครับแม้แต่ คนที่ไปเล่นในบ่อนคาสิโนเนี่ยเขาก็ออกช่องทางตามธรรมชาตินี่แหละครับเพราะว่าพวกที่เล่นเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดเวลานะครับว่า จะกลับเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเงินหมดหรือว่าเวลาอยากจะกลับเนี่ย ถ้าหากด่านปิดแล้วเขาก็กลับไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยจำเป็นต้อง ออกช่องทางธรรมชาติ นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ ขนาดคนที่ไปเล่นการพนันแท้ก็ยังใช้เส้นทางธรรมชาติถ้าหากเรามีรั้วชัดเจนเนี่ย ใครก็ไม่สามารถที่จะเล่นรอดได้ง่ายๆนะครับ นี่แหละคืออยากให้ทำนะครับเพราะว่า เขมรกับเรานี่ก็รู้ๆว่า คนเขมร เกลียดคนไทยนะครับ ตามที่เห็นอยู่นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหน ถ้าในระดับ ฮุนเซนหรือว่าระดับผู้นำของเขาเนี่ย ฮุนเซนฮุนมาเน็ตยิ่งเกลียดมากนะครับเพราะว่า เราไม่อำนวยผลประโยชน์ในธุรกิจของเขานั่นแหละเขาจึงเกลียดเรานะครับ ส่วน ประชาชนคนธรรมดา ที่เขาเกลียดเราก็เพราะว่าความปลูกปั่นยุยงจาก นายฮุนเซนนั่นแหละครับเพราะว่าเขา ปลูกฝัง ความคลั่งชาติ ความรักชาติให้เกิดขึ้นกับเขมร เพื่อผลในทางการเมืองนะครับเพราะว่าการบริหารงานที่ผิดพลาดที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ไม่สามารถเขมรไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ในยุคเขาเขาก็เลยใช้วิธีการทะเลาะกับเพื่อนบ้านเพื่อที่จะให้เบี่ยงเบนความสนใจจาก ประชาชนให้ไปสนใจความคลั่งชาติความรักชาติ การทะเลาะกับไทยนี่แทนนะครับนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ชาวบ้านก็เลยไม่รู้อิโนอิเนก็มา เชียร์มาคลั่งชาติมาต่อต้านประเทศไทยนั่นแหละครับ จริงๆแล้ว เขาไม่สามารถที่จะ พูดเป็นอื่นได้นะครับ เพราะว่าเขาทำงานเป็นระบบนะครับอย่างเช่นเขาให้ลูกสาวคนโตชื่อฮุนมานาเป็นคนควบคุมสื่อ ว่าถ้าใครต่อต้านเขาต่อต้านรัฐบาล ให้ดำเนินการเดินทันทีนะครับก็คือสอบสวนจับติดคุก ภายใน เวลารวดเร็วเลยนะครับนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็เลยไม่มีเขมรคนไหน ที่จะมาต่อต้านรัฐบาลมาพูดเข้าข้างไทยหรือว่ามา ไม่ เชิดชูไม่สนับสนุนผู้นำเนี่ยเขาทำไม่ได้นะครับนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่เขาทุกคนก็เลยมาต้องมา เป็นศัตรูกับไทยมาทะเลาะวิวาทกับไทย ไม่จบไม่สิ้นนี่แหละคือ คนเขมรนะครับอย่าให้เข้าใจเขาส่วนชาวบ้านธรรมดานะ ก็เป็นเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อเป็นแค่ผู้ที่ถูกเขาชักจูงถูกเขา นำพาไปในทางที่ผิดเท่านั้น เขาไม่ได้คิดเองหรอกครับเพราะว่าถ้าคิดเองแล้วคิดต่างไปจาก นายฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย เขาเดือดร้อนแน่นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอยากให้คนไทยรู้นะครับ หน้าที่ของเราก็คือรบก็รบต่อไปนะครับ เพราะว่าเราก็รู้แล้วปัจจุบันนี้เราเป็นศัตรูกับนายฮุนเซน เท่านั้นถ้าจริงๆแล้วตามความแนะนำของแอดมินนะครับทำเหมือนอิสราเอลนะครับอิสราเอลนี่ถ้าสมมุติว่า ใครมีตัวปัญหาสังหารคนนั้นก่อนเลยนะครับ อิสราเอลทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศไหน ถ้าเขารู้ ตำแหน่งที่อยู่เมื่อไหร่เนี่ย เขาจัดการก่อนนะครับ นี่คืออิสราเอลอยากให้ไทยเช่นนั้นด้วย สิ่งที่จะต้องทำที่สุดก็คือสังหารผู้นำเขานี่แหละครับ